พระธรรมโอวาทของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ เรื่อง ตัณหาเป็นเชือกผูกคอ ปอผูกศอก โซ่ล่ามขา ตัณหาทั้งสามมันปกครองสัตว์ทั้งโลก ความพอใจก็ดี ความไม่พอใจก็ดี จัดเป็นตัณหา กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ตัณหาทั้งสามนี้เป็นไตรวัฏอยู่นี่ มันหมุนอยู่นี่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เปรียบเหมือนธารแม่น้ำน้อยใหญ่นับไม่ถ้วน ไหลมาสู่ทะเลอันไม่มีฝั่ง ไม่มีที่เต็มฉันใดก็ดี ความพอใจก็ดี ความไม่พอใจก็ดี ก็เพราะกามตัณหานี้เอง กามตัณหาเปรียบเหมือนเชือกผูกคอ ภวตัณหาเปรียบเหมือนปอผูกศอก วิภวตัณหาเปรียบเหมือนโซ่ผูกขา จะเอาอาวุธมีมีดหรือขวานมาตัดมันเท่าไรมันก็ไม่ขาด ยกเว้นแต่ผู้มีปัญญาบารมี มนุษย์ผู้อาชาไนยเป็นผู้องอาจกล้าหาญต่อสู้สงครามกามกิเลส ความพอใจความไม่พอใจก็ดี ความพอใจความไม่พอใจนี้แหละ ตัดมันไม่ขาด เวลาเราทำความเพียรบางครั้ง ดูเหมือนกับสบายเย็นใจเย็นกาย แต่พอเร่งความเพียรเข้า มันกลับเป็นไปอีกอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่ง่าย พวกกามกิเลสนี้ มนุษย์ผู้อาชาไนยผู้องอาจแก้วกล้า สามารถจะต่อสู้กามกิเลสนี้ อันเป็นข้าศึกในสงคราม การต่อสู้ต้องระวังอินทรีย์ ตามันก็เป็นเหตุอันหนึ่ง หูก็เป็นเหตุอันหนึ่ง จมูกก็เป็นเหตุอันหนึ่ง กายใจเป็นเหตุอันหนึ่ง ธรรมทั้งหลายไหลมาจากเหตุ กายนี้เป็นมรรค เป็นที่ตั้งของมรรค กายสมบัติอันนี้ท่านยกขึ้นเป็นมรรค นะเป็นพุทโธ โมเป็นพระเจ้า อาศัยบิดามารดาเกิดก็เพราะกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา กามตัณหานี้มันไม่พอ ตัณหาสามนี้ก็เกิดขึ้นจากกาย จากใจเรานี้แหละ ได้ลูกได้หลานมา มันก็พอใจ ชังก็เพราะกาม เกิดก็เพราะกาม ทุกข์ก็เพราะกาม ตายก็เพราะกาม สุขก็เพราะกาม นี้กามตัณหา ท่านจึงเปรียบว่า กามตัณหาเหมือนเชือกผูกคอ ภวตัณหาเหมือนปอผูกศอก วิภวตัณหาเหมือนโซ่ผูกขา เพราะความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง มันไหลมาแต่ตัณหาทั้งสามนี้แหละ การจองล้างจองผลาญฆ่าฟันกัน ก็เพราะกามนี้แหละ ความพอใจก็เพราะกาม ความไม่พอใจก็เพราะกามนี้แหละ อนิจจังทั้งห้าก็ชี้เข้ามาในนี้แหละ ทุกขังทั้งห้าก็ดี อนัตตาทั้งห้าก็ดี ก็ชี้เข้ามาในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ อนัตตาความไม่มีตัว ไม่มีตน ถ้าเข้าไปยึดถือ มันก็เป็นทุกข์ สภาพเหล่านี้มีอยู่เป็นอยู่อย่างนี้ แม้แต่พ่อแม่จะไปแต่งให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็แต่งไม่ได้ แต่ถ้าเป็นปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร อันนี้เราแต่งเอาเองได้ แต่งไม่ให้มันโลภ แต่งไม่ให้หลง แต่งไม่ให้มันโกรธ ไม่ให้มันโลภ โกรธ หลง อันเป็นรากเหง้าแห่งกิเลสทั้งหลาย เพราะตัณหานี้แหละเป็นต้นเหตุ ทำให้เป็นอโลภะ อโทสะ อโมหะ ให้มันหมดโลภ หมดโกรธ หมดหลงแล้ว มันก็สบาย ถ้าโลภก็ยังละไม่ได้ โกรธก็ยังละไม่ได้ มันเกิดขึ้นก็เป็นการทำลายตนเอง เพราะไม่รู้จักพอ โลภะโทสะโมหะ เป็นรากเหง้าของกิเลส 1,500 ตัณหา108เราเกิดก็เพราะกาม ตายก็เพราะกาม ทุกข์ก็เพราะกาม ความพอใจก็เพราะกาม ความไม่พอใจก็เพราะกาม ความรักความชังที่เกิดขึ้นก็เพราะกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหานี้แหละ จะไปเอาที่ไหนพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ท่านชี้ลงสู่กายสู่ใจนี้แหละ อันเป็นสมบัติของเจ้าพ่อเจ้าแม่ อันเป็นฐานที่ตั้งแห่งศีล เป็นที่ตั้งแห่งธรรมนี่แหละ สมบัติอันนี้ความโลภความโกรธความหลง มันเกิดขึ้นภายในนี้แหละ ไม่ได้เกิดที่อื่น ภาวนาพุทโธก็ดี ธัมโมก็ดี สังโฆก็ดี ระวังอย่าให้เป็นธรรมเมา ต้องกำหนดลงสู่กายสู่ใจของเรานี้แหละ อย่าไปกำหนดที่อื่น ปีพ.ศ. 2464 ไปเมืองพม่า อินเดีย เขาก็สอนอย่างนี้แหละ สอนอย่างเดียวกันนี้แหละ ไปดูที่ประสูติที่ตรัสรู้ ที่ปรินิพพาน มันก็เห็นแต่ดิน สู้สุปฏิปันโนน้อมเข้ามาสู่กาย ปฏิบัติให้รู้แจ้งในภายในมันจึงใช้ได้ มัวรู้แต่ภายนอกกลายเป็นธรรมเมาไป เมาโลภ เมาโกรธ เมาหลง เมาตัว เมาตน พวกนี้เป็นธรรมเมาทั้งนั้นแหละ อาจารย์วิปัสสนาของพม่าสมัยก่อน สอนกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา ธัมมานุปัสสนา เวลาเราถามเข้าจริงๆ จับผมบนหัวให้ดู ถามว่าผมมีกี่เส้น ขนในตัวเรานี้มีกี่เส้น ลำไส้ของหญิงยาวกี่ศอกกี่วา เขาบอกว่าไม่รู้ นั่นไม่รู้ยังจะไปชี้อีก มันต้องค้นเข้ามาหาภายในนี้แหละ ต้นเหตุนี้ ตามันก็เป็นเหตุอันหนึ่ง หูมันก็เป็นเหตุอันหนึ่ง จมูก ลิ้น มันก็เป็นเหตุอันหนึ่ง กายใจ มันก็เป็นเหตุอันหนึ่ง อกุศลธรรมมันเกิดขึ้น มันเกิดในเหตุเหล่านี้ ศีลห้าก็ดี ศีลแปดก็ดี ก็รวมเข้ามาในนี้แหละ ถ้านอกไปจากนี้เป็นความหลง เป็นธรรมเมาไป จำไว้ให้แม่น พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ชี้ไปในกายนี้ ชี้ไปในใจนี้ ต้องเอาสมบัติของเจ้าพ่อเจ้าแม่นี้เป็นที่ตั้ง เป็นฐานของศีล ของทาน ของภาวนา เอาสมบัติอันนี้เป็นที่ตั้งของปัญญา เพื่อทำลายอกุศลธรรม คือความโลภ ความโกรธ ความหลง พระพม่ามาถามว่า วินีวินัยศีลปฏิบัติอย่างไร วินัยปฏิบัติอย่างไร บอกเขาไปว่า ปฏิบัติน้อมเข้ามาสู่กายสู่ใจนี้ ต้องรู้เหตุ สำรวมระวังเหตุ ตาเป็นเหตุ ตาเห็นรูปถ้าไม่รู้เท่าทันมัน ความยินดีก็เกิดขึ้น ความยินร้ายก็เกิดขึ้น ความโลภก็เกิดขึ้น เพราะเหตุนั้นเราต้องรู้เหตุ สำรวมระวังเหตุ ให้น้อมเข้ามาสู่กาย เอากายเป็นมรรค เอากายเป็นผล ค้นลงในสกลกายของเรานี้ วินีวินัย ก็คือการนำความชั่ว ความผิดออกจากกายวาจาใจนี้แหละ นี้แหละเป็นวินัย ต้องทำให้มาก ให้มีสติ เข้าหาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปฏิบัติให้รู้จักที่เกิดของธรรม รู้จักที่ดับของธรรม ถ้าบริกรรมพุทโธ ก็เอาพุทโธไป ถ้าพูดมากฟังมากทำน้อยก็ไม่ได้ผล แต่ถ้าฟังแต่น้อย เอาความหมั่นความเพียรให้มาก ภาวนาให้มาก น้อมเข้ามาสู่กายสู่ใจของตน อุปทานทั้งห้า อนิจจังทั้งห้า ทุกขังทั้งห้า อนัตตาทั้งห้า พาลาหะเวปัญจกะขันธา พาลาหาโลจะปุคโล วางขันธ์ห้าธาตุสี่ได้แล้ว อุปทานทั้งห้า อนิจจังทั้งห้า ทุกขังทั้งห้า รวมลงในธาตุสี่ขันธ์ห้านี้แหละ ขันธ์แยกออกเป็นดิน เป็นน้ำ เป็นลม เป็นไฟ พิจารณาอันนี้ให้มันรู้ ให้มันละ มันวาง ภาวนาพุทโธนี้แหละ เห็นว่ามันน้อยๆอย่างนี้ ไปดูถูกไม่ได้ ความหมั่นความเพียรนี้แหละ เป็นประโยชน์มาก ถ้าฟังมากๆได้เฉพาะคำพูด แต่ทำเพียงเล็กน้อยแล้วก็แล้วไป มัวแต่เจ็บแข้ง เจ็บขา เจ็บหลัง เจ็บเอว อยู่อย่างนี้มันไม่ได้ความอะไร มันเจ็บที่ไหนก็กำหนดเข้าที่นั่น ความเจ็บความปวด ธรรมทั้งหลายไหลมาจากเหตุ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นี่แหละ เป็นเหตุ มันไหลมาจากนี้แหละ มีที่เดียวนี้แหละ คือ รักษาตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ให้แข็งแรง ความรักเกิดขึ้นก็นำออกเสีย ความชังเกิดขึ้นก็นำออกเสีย ความโลภ ความโกรธ ความหลง เกิดขึ้นทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ก็นำออกเสีย นี้ท่านยกขึ้นเป็นศีล ท่านยกขึ้นเป็นวินัย จะเป็นศีลห้า ศีลแปด อันใดก็ตาม ศีลห้านี้ก็อันนี้ประจำตนคือ ขาสอง แขนสอง หัวหนึ่ง ขันธ์ห้านี้แหละรักษาให้มันคุ้ม รักษาตานี้สำคัญ ตาเห็นรูป รูปที่พอใจก็ดี ไม่พอใจก็ดี ถ้าเราหลงลายมันก็มักเกิดความชั่ว ศีลห้า ศีลแปด ศีลมากมาย เหมือนของภิกษุก็ต้องรักษา ตานี้แหละ ตา หู จมูก ลิ้น กาย เป็นตัวเหตุ มันไหลเข้ามา ธรรมทั้งหลายไหลมาจากเหตุ กำหนดเข้า กำหนดเข้า รู้เท่าทันเหตุ เหตุดับมันก็ถึงความสุข เพราะวางอุปทานเหตุจึงดับไป อวิชชาความมืด ไม่รู้แจ้งมันก็ดับไป เวลาพูดดูเป็นของง่าย แต่เวลาทำยาก อย่าไปยึดเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ ฟังแต่น้อย แต่ต้องทำให้มาก อาศัยความภาคความเพียร ทำการงานด้วยกายของเราทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้เป็นอริยมรรค อย่าให้เป็นกิเลส ถ้าเป็นกิเลสเป็นทุกข์